อ่ะวันนี้อยู่กับเกม eFootball 2023 ครับผมในเวอร์ชั่นของ mobile นะครับกับการ เปิดแพ็ค เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับผมเป็นแพ็คระหว่างลิเวอร์พูลครับกับทางด้านเอเวอร์ตันครับโรเบอร์สันเป้าหมายอันดับ1เตียโก้เป้าหมายอันดับ2นะครับโอนาน่าเป้าหมายอันดับ3นะครับผม ถ้าได้ดาวินก็โอเคนะครับ ซาร่าผมมีเยอะแล้ว 1 2 3 4 5 6 เอาละครับแพ็คเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ตัวแรกของ Redfox ได้แก่26แดงแดง5ดาวก่อน5ดาวก่อน5ดาวก่อนโอเค26แดง26แดง26แดงแล้วเป็น8 8น้ำเงินใครวะ เดี๋ยวใครวะเนี่ย8น้ำเงินเนี่ย ใครเนี่ยโอนาน่า โอเค โอเค โอ้โหเอาละครับมาเดี๋ยวต่อกันก่อนเลยเดี๋ยวเรื่องเสียงค่อยว่ากันเอาจัดไปครับตัวที่2 1 2 3 4 5 6 7แดง26แดง26 5ดาวก่อน5ดาวก่อนเลย5ดาวก่อนเลย โอ้
Oh no!
เอื้อ เอื้อ โอ้
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
โอ้โห26ทีนี้เราก็เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายนะครับของวันนี้แล้วนะครับผม โอ้โหล็อบโบเตียโก้ล็อบโบเตียโก้ใครก็ได้ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย เอามาบาทที่เหนียว ลบไอ้อะไรนะเตียโก้เบอร์อะไรก่อนไม่มีใครบอกเลยเหรอนับ10เหรอเตียโก้เบอร์อะไรเตียโก้เบอร์อะไรเบอร์6โอเคได้1 5 6ขอแดงๆเด้อขอแดงๆเด้อมาครับ เดี๋ยวมันต้องเพลงนี้ดนตรีแห่งการลุ้นมา 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6ครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ5ดาว5ดาวอย่าบอกนะว่า4ดาว5 5 5มา5ก่อนเลย5 5 5โอเค ปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้ เอาละเว้ย เดี๋ยวฟังเสียง ฟังเสียง
Oh no!
เฮ้ย นี่มันใช่นี่มันชัดๆเลย นี่มันชัดๆเลย นี่แหละโรเบอร์สันตัวจริงอ่ะ เปิดจากทางซ้ายนะผม เปิดจากทางซ้ายนะวัยรุ่น LBCM ครับ ตัว L มาก่อนตัว L ไม่มีเจ๊ง เฮ้ยแต่ว่าแม่งตัว L ไม่มีเจ๊งอะบอกเลย เอาเว้ย L เด้อ L เด้อ เลขที่ออกจังหวะนี้ จังหวะนี้ เลขที่ออก ใครวะ เดี๋ยว หายใจก่อนหายใจก่อน L เอ้ยอะไรวะนะ8 8เลข8นำแล้วอะไรวะนะโอ้โหตัวอะไรวะนะตัวอะไรวะนะคนดู เฮ้ยตัว C หรือเปล่ากลมๆ ตัว L เหรอตัว L เหรอ เอ้ยโอ้
Oh no!
เต็มคาราเบล
Oh no!
โอ้โห เดี๋ยวล่มจับล่มจับ โอ้จอแดนพิกฟาด มาเห็นยังเนี่ย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
สตรีมสดทุกวันที่เพจ Redfox นะครับ